บ่มีน้องเปาเฮ็ดให้เบิ่ง
เบิ่ง
ใช่ที่เอา
เบิ่งเดี๋ยวออกให้เบิ่งเดี๋ยวออกให้โอ้ย บ่ใส่ก็ได้ดอก เบิ่งมา
ไม่หยิบอันเดียวแหละ
เบิ่ง
มองทำไม่เป็น
มองเปาเฮ็ดให้เบิ่ง
ใส่เฮ็ดได้ไหน
อ้าวร้องเพลงด้วยให้มันเข้ากัน
โอ้มันแม่นหยังล่ะ
อ่ะร้องเพลง ร้องด้วยสิ
บีบอันนี้น้ำได้ไหมเนี่ย
อ่ะวันเพ็ญ วันเพ็ญ
นี่บ่ฮู้จักขี่จักดากหยังอันนี้
อ่ะให้มองทำให้อ่ะร้องอั่งเปาร้องเพลงนะ
เบิ่งมานี่น้องสิตั้งให้ไหม มันดังบ่ดีแล้วนะ
ไม่ญาติกัน
โอ้ย
มาเร็วครับ เอาให้น้ำมองเร็ว
มันสิตั้งให้ไหม
อ่าอั่งเปาร้องเพลงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เอาเริ่ม เร็ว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 
วันนี้ สองนะ
เร็วเร็ว
น้องเป็นไป
มาเร็วเร็วมาเร็วเร็ว
เกีย
อย่าเล่นนี้อ่ะร้องร้องเพลงกันนะมองเร็วเร็ว
แล้วมาปังเฮ็ดเอง อยากเฮ็ด แล้วมองเอาเนี่ยเอาน้ำมองตีนลำดู เอานี่ใส่เข้าไป วางเอานี่ใส่เอามือใส่นี่
อืม
วัน two
พูดอะไร
โอ้
three
เมื่อ เอาไปอยู่ข้างหน้าหันหน้ามาหาแม่ไปอยู่ไปอยู่ข้างๆมองอ่ะหันหน้ามาหาแม่ทางนี้เอาวัน
two three
อ้าว
โอ้โอ้ โอ้
มือมืออีกข้างหนึ่งมาจับ
<laughs> เออมันเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
เอา
เฮ็ดอะไรเนี่ย
อ่ะสอนให้น้ำมองสอนอ่ะเดินมาใกล้ๆ
อืม
อ่าสอนฉันหน่อยสิ
เนี่ย
อันนี้
เออสอนฉันหน่อย อ่ะสอนฉันหน่อยสิ
เบิ่งเบิ่ง
อ่าสอนฉันหน่อย ไปอยู่ใกล้ๆมองนน อุ้ยมองพุงออกพี่เปา มามามาอยู่ใกล้ๆเร็วๆมาอยู่ใกล้ๆมองนี่ อ่ะเต้นสายตูดโชว์มองหน่อยสิ อ่ะจึ๊ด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  มาเร็ว โอ้ <laughs> อ่ะมองทำเป็นไหม
เป็น
อ่ะ
เอาอันนี้
โอ้ ถูกไหมเข้าถูกทางไหมกีตาร์นะ
โอ้ยแต่เห็ดกับบ่เปลี่ยน
พี่เปา ได้ละว่าอะไร
โอ้ ร้องเพลงดู
นั่น นั่น ย่อยพอดีเลยกินข้าวเยอะ
ย่อยพอดีหิวข้าวไป
อุ้ยมองไปแล้ว
ไปไปส่งเพิ่นกัน
บ๊ายบายมองก่อน
ไปส่งให้ยังอ่ะ
ไปเพิ่นมาแล้ว
<laughs> เอาบ๊ายบายสวัสดีครับ